่อยจะได้ช่องป้องอ่ะช่องป้องมาให้ค่อยนี่นี่คอยจิักไวทำไมนะไ่มันไม่ป่งไม่ปิ่งมันพี่คอยกับมาทำไมจักไข่ด้วยนะบอตั้งนี่คอยรถช่องป้องนี่่อยังได้ช่องป้องบ้านนี่มาหยั่งเฮยเอาไว้จักเมื่อนี่ไปยี่เมื่อนมาหยั่งไม่ใช่ก็ได้อยู่หน้าก็ได้สิได้มันเน่าแค่พอดีแล้วฮะแตงอุ๊งเนยม่ได้เชียร์นั่นก็พอดีลักหนึ่ง ัใหม่เห็นอย่างนี้มีแต่ลำบางไงบางไงตั้งไม่ไค่อยพี่ส <laughs> ิพีงไปหน,นาว,วแล้วแม่นได้เห็ดบางนามเห็นบางนามคายบ่เนี่ยว่าเห็ดบางนามคา,ายตับไม่เห็นลักหัวพี่น้องเอ้ยหัวัวปลูกพัก ็พักเก็บสวนพักไอ้ทั้งแม่รุ่นเพิ่นเนาะปูหมกทั่วหมกแดงบายเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะพ่อพ่อกันแังไรงเห็นไหนเห็นกล้องนะเห็นไหนกล้อนสบายดีป้าลุงไหมสบายดีป้าลุงกันลูกพี่น้องปังป้าลเออสบายดีป้าสบายดีป้าลุงใส่ไม่หมวกนะมันเย็นตัดลักมันมากเยอะเนาะเด็ดทั่วเก็บหมกแดงหมกทั่ว กับปูพักนะพักคือว่าพืชนะตั้งแม่รุ่นปลูกพักบัวพักหอมข่ชิวานพักบุ้งพักบุ้งก็ได้พัดกินนะวานเบ็ดขึ้นฉกใส่ท่านแล้วสื่มาบวานเองกีใช่ว่าลูกผู้ชาวลูกชายเงีบพััวและไม่น้องเนาะไม่กินเองเขานีแล้วพอไวลสิ ไข่หเหตุให้นม่ตัดรักมันได้ยังไงต่ำแท้ต่ำแท้หนักสบายไปเด้อจจบตรงจุภายผิงแล้วหนาวแล้วใส่นคน

ในผักบุ้งก็มีแน่เอยเห็นอยู่น้ำ่งยางในผักบุ้งนะข้าวเจ้ามาแต่ไทยเลยเพื่อนเอาใหาย้ยังบริบาลเนาะบริบาลกินอันนี้เป็นไม้บริบานพี่น้องเนาะพี่น้องหลายคนคือสิแต่ละคนนาะเพื่อนคือสิไปหาตัดไม้อยู่โกคกอยู่เข็กกูแหละไม่ละหนะัวเนาะแต่ว่าเคยเอาไม้อันนี้ว่ามันมีประโยชน์หลายเลยพี่น้อง มันแข็งเลยแต่มันทนนี่มหมอดกบกินนี่อ่าบางเนี่ยป้องนะเจ้าจะไปเอาใส่นี่อู้ยเฮตตกมัดก้าอู้หูบางเนี่ยป้องเงี้ยวช้ำอือหือช่องป้องนุ่โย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 ไปดิไปตกจ้าปีหนา ไม่แก่แน่ตกกะบริเวณไม่ตกมัดเ an ัา no อ๋อช้าป้องนึงมึงหนีเงาครับเอาไว้ช้าเอาไว้จักตกมัดหันมันหนีอยู่ตกมัดเอาไม่แล้วเนาะอ๋อสียข่อยสีายมันข่อยบุ้งให้เราคอยจะได้ช่องป้องเอาช่องป้องมาให้ข่อยนี่นี่ข่อยจิจักไว ไม่ไม่มันไม่ปงไม่ปิ่งมันิงอมัดไม่จักใรทีรอด่ะบออาตักใรขอยรถสองปองนี่ขอยไม่สองปองออานี่ยังเยเขาไว้จักมานิไปพื่อมย่งไม่ใช่ก็ได้อยู่หน้าก็ได้สิได้มันเยา่ัพดีแล้ฮะแต่งนี่มาด้เชียนั่นกัพอดีรักหนึง เกียนให้คอยด้เกียนให้คอยได้คอยจีได้เอาไปจักรุ่นงาค่กี่โดตกมัดก้าใหดติบเข่าทิปหนามตู้กันเะให้ก่วดหดาแนวให้ตอกมันก้าให้ตอกมันเข่าเหดติปเข่าทิปหนามนะูสารเป็นเนาะ เห็ดว่าเห็ดอย่างฟองอย่าหงนีะโอ้เหยี่ยมบแขนหนึ่งแขนหนึ่งพอดีแขนหนึ่งก็แค่จะจัตัดเบิร์ดนาะพอดีแขนอู้ธรรมดาอืมยาวครับอีนนีเดี๋ยวว่านั่นบไปจัดไว้ดมอู่อู่เร็วมือนจะแก่เข่าบันชิด เขว่คอยนะกินยาไขกินยาไข่เนี่ยไข่ป่วยแหละมันหักไข่นั้มันเบ่งอ่ะนะมันบวมเมื่อคืนมันเจ็บเมื่อคืนนี่มันบวมไข่นี้มันมันบวดเจ็บมันบวมละมันเข้ากินยาแล้วกินยาแลยอ่ะอมมอกต้านเสื้อนี่แก้ปวด เอกสารที่ขอเป็นนิ้วรือสารพลาสติกขาว พองไปแล้วกับทางน้ำตั้งไว้ไน้ค่ะยโรตบัปเสาแสงสูลาเซลนี่กับอ่อนเป๋งตัดเสาไม่ให้ไหมเอาขึ้นชู่มันคือาที่แ่ะเมื่อไรห้าโคได้นอนเีากับก็ไปหาคิดมากนอกครับคนเชื่อเป็นอยังนไม่รวยแค่เห็นยงไม่ไุ่งยากนะ ขะล่วนบ่ต้องตัดกันยะพังชัยโนดบ่สิลายบ่ตัดนะยาวบ่ก็บ่ไหน้าคนไปเฮ็ดหั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดล่ะอ้าบัดยาชวนักบ่เชื่อดพังยาวไปนันเนาะบ่ได้เกินพอดีเอาไว้ลายตพังโอ้ยพอดีว่าแล้วเฮานไปเายาเฮ็ดแล้วก็นเาไว้ใช้งาน เห็นห <thôi S 2> ันเห็นหนีมันอะมันกับบ่ชัดจีตัดหนองแงงตัดหนองมันปลายมันทอบกบริชัยป้าไปหันแล้วเดมียวมื่อโด่พ่อรถแกขี้ดิน แกดินใช่ข,ข้างะนะเพิ่น,อน,นเนอาดินมาโถเพิ่นจกนองด้วยเพิ่นชื่อ่ะอยู่เนาะวันนะ่ะอยากไล่อยู่นนเนาะพอได้เทขางเฮือนะอ<ม>น่ะนนโดดหนึ่งกาแฟเนี<ม>่ยสามเซนเช่า รามผลนตต๊ล้ะการน้าเพียงหัวเข้าขขางเงอนค่ะมือละรักมันหนาวห้ันจะพอไฮเดียวนี่แหละค้เลยได้ไนเดียนี่ก็บบันไดดิผูกคบบดบานใช้คบบดชืบอบะพัดเอาไปไ้บอื่อในมะเขือเทศมาบานไ้

ภามามื่อกี้ก็ขำมึกพี่น้องเนาะแล้วแล้วพีว่น้องเลยละห่วงฝังละห่วมวันเอาตัดบใหม่มาแล้วกะเอาฝังเอาฝังเรียรๆนอมๆๆเดี๋ยวม,มื่อกี้นี่ล้านหนึ่นงพีน่น้องเนาะแก่ขอกแก้นาได้อ่มือต่อไปก็คือเอาทั้งลักมาใส่เลยกับทั้งห้าวมาใส่ก็ถือว่าริบเร่ยวันนี้มีแต่พุทนานพกน้ำพัก มาใช่มาดีดเขาเครื่องไปน้องไปเอ่อมืออื่นจังว่ากันไหมเนอะนี่รักมันจักรักด้วยหนิหลายรักอยู่ได้อ่าถูจักตอกนี่ยังชักบุยาเนาะโอ้ยทำมือตื่นตาได้ดหนี่ยังจักตอกอยู่นี่นี่ถุูใบหาพื้นไม่ใช่บ้านมันหนาวพี่น้องเนาะบรรยากาศอยู่นะ ยัง,งอ่ะว้วลังสีลังสีมาเคาะมังมือกะอาน้อนเคาะมังมือกะน้องอกองเพื่องมาจะอุ่นอามว่าเอาเอาเข่าเมือได้อว่าตังมาขังอะอุ่นโอ้บัดปลูกเห็ดเห็ดบัเดเทศอันดาหัวได้บไม่หอมเลยผีหอ,อ,องไอ้ฝุ่นหมุ้กลวงนี่

ไปยังไทยอ้าวก็ไปหาเงินแน่นอนมันใหญ่พูดแล้วก็ไปเลยอันนี้ง่ายแล้วอันนี้นั่นใหญ่แล้ววะนี่มันคือจเว่าน้อยเวอรน้อยเลยยังบม่ใหญ่ยียนยังชื่อยังี่ยนนังชื่อเป็นน้องว่าหนังชื่อกอไก่เหอฮ้ยกอไก่เป็นแต่กอไก่อย่านีกอไก่กอไก่เลยกกอไก่งงงัว่างงงงวแล้วมัอนยังว่าไงงงงว่ากัน จอจนะอกเลยคำนายพี่น้งองเลยอาหน้าแบบไมนก่อนบานเนี่ยโอ้ยมบือนจังเฮ็ดต่อมือม่อยจังห้าวว่าใช่บา้านเราตอบไม่ให้ทั้งแม่รุ่นมันมัดตัดมัดมัด,มด,มด,มดใช่เฮ็ดถั่วเรียบร้อยจังขุดน้ำขุดเฮ็ดบานขุด,ขดปุบ๊บบ้านหอยงม่าหายใกล้เขา จะเห็ดไรบ่เฮ้ยหัวไหล่เขาเห็ดได้หรอฮะเห็ดไรหัวไกล่เขาข่างไก่ไว้ข่างไก่ไว้บ่มือเห็ด้พี่น้องเนาะโอเคได้พี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอโตจบคลิปแล้วมื้อนี้ก็คือว่าบ่ลรีแห้งบ่ได้พี่น้องเนาะไปพบพ่อกันคลิปหน้าคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสบายดีสบายดี굿มอร์นนิ่งสบายดีสบายดี สวัสดีปาดูพอบพอกันไหม่บพอกันไหมบายสวัสดีดูนี่ชิมเมียงสวัสดีเด้อสวัสดีปาดุ๊ก yeah.